เฮ้อ เขาว่ากันว่านะบ้านหลังเนี้ยเคยมีผีที่เป็นสีม่วงอยู่ ฉันจะพิสูจน์เพราะฉันไม่เชื่อขึ้นไปดีกว่าขึ้นบันไดไปแล้ว หันหลังมา ตรงนู้นมีให้ปีนขึ้นไปข้างบนด้วยไม่รู้มันคืออะไรกันนะ ปีนขึ้นมาแล้ว ไม่มีอะไร ลองหันหลังกลับไปแล้วก็กระโดดไปเฮ้ยโอ้ ข้างหลังมานี่มันก็ คือฉันตกลงมาแล้ว บนโต๊ะนี่มันมีอะไรกันนะ เฮ้ย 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 ทำ